เรื่องราวของพระภัททิยะเถระ ภัททิยะเป็นบุตรของพราหมณ์ผู้ใหญ่แห่งแคว้นโกศล มีชาติกำเนิดมั่งคั่ง และเป็นผู้มีนิสัยอ่อนโยน เมตตา มีใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้คนรอบข้างตั้งแต่ยังเล็ก เขามักตั้งคำถามกับชีวิตว่า ทำไมคนดีจึงยังต้องทุกข์ ทำไมผู้มีทรัพย์มากจึงยังไม่มีสุข แม้จะเรียนรู้พระเวทและพิธีกรรมพราหมณ์จนแตกฉาน แต่ในใจของภัททิยะกลับไม่เคยรู้สึกสงบ เขาใฝ่หาความหมายที่แท้ของชีวิตมากกว่าความรุ่งเรืองทางโลก เมื่อเติบโตเป็นหนุ่ม เขาได้ยินคำทำนายของพราหมณ์โกณทัญญะว่าเจ้าชายสิทธัตถะแห่งสากยะวงศ์จะทรงเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคต คำพยากรณ์นั้นทำให้หัวใจของภัททิยะสะเทือน เขาเชื่อมั่นว่าการตามเส้นทางของเจ้าชายผู้นั้นคือคำตอบของชีวิตที่เขาตามหามาโดยตลอด ดังนั้นเมื่อวันหนึ่งเจ้าชายสิทธัตถะทรงออกผนวด ภัททิยะจึงละบ้าน ละทรัพย์ และละความสุขทางโลกทั้งหมด ออกเดินทางไปพร้อมกับโกณทัญญะ วัปปะ มหานามะ และอัสสชิ เพื่อแสวงหาความหลุดพ้นจากกิเลสและความทุกข์ทั้งปวง พวกเขาเข้าป่าลึกณอุรุเวลาเสนานิคม และเริ่มบำเพ็ญเพียรทรมานตนอย่างเคร่งครัด ภัททิยะเป็นผู้มีจิตอ่อนโยนแต่เด็ดเดี่ยว เขามักนั่งสมาธิกลางแดดร้อนหลายชั่วโมง โดยไม่ไหวเอน เชื่อว่าการชำระร่างกายด้วยความทุกข์จะนำพาจิตให้บริสุทธิ์ แต่วันแล้ววันเล่า ความสงบกลับไม่เกิดขึ้น มีเพียงร่างกายที่อ่อนแรงและใจที่ว่างเปล่า ภัททิยะเริ่มรู้สึกว่าหนทางนี้อาจไม่ใช่ความจริงที่เขาตามหา ไม่นานหลังจากนั้น เจ้าชายสิทธัตถะทรงละการทรมานตน หันมาสู่ทางสายกลาง ภัททิยะและเพื่อนทั้งสี่เข้าใจผิด คิดว่าพระองค์ล้มเลิกความเพียร จึงพากันจากไปอยู่ที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน แต่ในที่สุดเมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้และเสด็จไปโปรด ภัททิยะก็ได้ฟังพระธรรมอันบริสุทธิ์ เข้าใจว่าความหลุดพ้นอยู่ที่การดับทุกข์ด้วยปัญญาไม่ใช่ด้วยการทำลายร่างกาย จากพราหมณ์ผู้แสวงหาความสุขแท้ กลายเป็นภิกษุผู้บรรลุธรรม พระภัททิยะเถระคือหนึ่งในห้าผู้ร่วมจารึกหน้าประวัติศาสตร์แห่งพระพุทธศาสนา